สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญเพชรสยาม100ปีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างไม่เยอะนะครับรายการลุ้นโชคก็จัดสร้างไม่เยอะนะครับบล็อกหน้านะครับมีแค่บล็อกเดียวนะครับบล็อกหลังมี2บล็อกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็นี่เป็นเนื้อตัวอย่างเนื้ออัมบาก้าลงยาเต็มสูตรหน้าหลังหลังพญาครุฑนะครับหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อราคาจอง230 บาทนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับย้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างนะครับไม่เยอะนะครับบล็อกหน้ามีแค่1บล็อกนะคือตามรูปนี้นะครับส่วนบล็อกหลังมี2บล็อกนะครับก็จะเป็นบล็อกพญาครุฑแล้วก็บล็อกพระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวผมก็มีตัวอย่างบล็อกหลังมาให้ดูนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างด้านหน้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับสวยงามเลยนะครับรูปทรงของเหรียญก็เป็นเหรียญกลมนะครับไม่มีห่วงนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อแบ็คทองลงยานะครับหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อนะครับก็รายการลุ้นเนื้อก็คุ้มๆนะครับก็สวยงามหมดเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าใครสนใจผมก็จะมี Facebook แนะนำให้นะครับเป็นผู้สร้างโดยตรงเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดเฟซเข้าไปสอบถามผู้สร้างได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรูปทรงของเหรียญก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับเหรียญในปัจจุบันเน้นนะครับนั่นก็คือไร้ห่วงนะครับเป็นเหรียญที่ไร้ห่วงนะครับก็สื่อความหมายดีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นั่นคือเหรียญไร้ห่วงนั่นเองนะครับทำอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะครับไร้ห่วงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับก็สวยเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับนี่อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อแบ็ก 3K 1ในรายการลุ้นเนื้อราคาจอง230 บาทนะครับก็นี่เลยนะครับด้านหลังก็พญาครุฑนะครับย้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับบล็อกหลังมี2บล็อกก็ดังรูปภาพนี้เลยนะครับบล็อกหลังนะครับมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับพิมพ์ที่1ก็จะเป็นพิมพ์พญาครุฑนะครับพิมพ์ที่2ก็จะเป็นพระพิฆเนศแบบนี้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้บล็อกหน้ามีแค่บล็อกเดียวบล็อกหลังมี2บล็อกนะครับนี่เลยนะครับสำหรับบล็อกหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็จะมี Facebook ให้นะครับอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นผู้สร้างโดยตรงเลยนะครับนี่ก็เป็นใบรายการจองนะครับเพชรสยาม100ปีนะครับรายการลุ้นโชครายการที่7นะครับก็สร้าง 16,800 เหรียญนั่นก็คือนะครับ168 ลังเท่านั้นนะครับก็จัดสร้างไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคนะครับราคานะครับลุ้นละ230 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคารายการลุ้นโชคแต่ละเหรียญนะครับก็ลังหนึ่งนะครับ 23,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครอยากจะยกลังนะครับนี่ก็เป็นใบรายการลุ้นเนื้อนะครับหรือว่ารายการลุ้นโชคนั่นเองนะครับสร้างทั้งหมด168 ลังราคาจอง230 บาทนะครับใบรายการก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับในแต่ละรายการนะครับมีทั้งหมด73 รายการนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับ Facebook ผู้สร้างนะครับถ้าใครสนใจอยากจับจองยกลังหรือว่าแยกลุ้นก็เข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่าน้องเล็กมหาบัณฑิตพระเครื่องรับจองพระใหม่นั่นเองนะครับมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจสะดวกโทรหานะครับก็นี่เป็นเฟซจริงเลยนะครับก็ตามนี้นะครับเบอร์โทรนะครับก็ต้องตามนี้นะครับสำหรับ Facebook ผู้สร้างเหรียญรุ่นเพชรสยาม100ปีนะครับนี่ก็เป็นใบรายการนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาอ่านกันได้เลยนะครับเวลาเรียนออกมาจะได้รู้นะครับว่าแต่ละรายการนะครับจะสร้างเท่าไหร่เวลาที่เขานะครับนำมาเปิดยกลังจะได้รู้นะครับว่า เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้ดูใบรายการก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ